สัญลักษณ์ที่พอหลวงบอกคนไทยพ่อแม่เสือเด่นชัด ให้สุขเสือนั้นเพื่อที่ได้ เราจะติดไว้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ หากชาติมีไทยทุกคนพร้อมใจช่วยกันขจัดทั้งกาลุณ ช่วยสร้างประโยชน์กับคนทั่วไป ขอเป็นพี่น้องเราพี่น้องลูกเสือทั่วโลกขอรวมจิตใจกันทุกคนพี่น้องทั่วไทย ลำบากแสนที่เลือดตาก็เป็นกระทั่งสลายส่วนลึกที่ในหัวใจก็ยังสดใสล่าเริงเป็นพี่น้องกันแต่เสวยเลย
เอาเบื้องต้น ตอนนี้ครูกำลังดูอยู่อยู่สีไหน ไม่ยุบไม่ลำไม่ถวายเจ้าที่เจ้าทางเจ้าวัดเจ้าวาบ้าง
จึงอา สาม ทาง ใจ เพื่อน พ่อแม่เดียวกันและสุข
ข้อที่สองกำลังดูว่าใครคว้าประธานแล้วไปกินซะแล้วตอนนี้
แต่แม่เราไม่ใจ ฟ้าเดือน
กรรมการได้คะแนนด้วย
ต่างให้ครูบาโถเอ้ยเทวดา มีหลายใจไม่สนใจให้ตัวเองยืน ขอต้องไม่ท้อเบิกทางจากคนสูง คือแต่ทำเป็นภาษายาน ต้องดี
อยุธยาแต่ตอนนี้ยัง เป็นดังเมืองทองของพี่น้องเราคนไทย เราเองเป็นเมืองเก่า ชาวไทยแดนเจ้า ถูกสงบสุขลาน
ชาวไทยทุกคนหัวใจเราลา ถ้าภูเขาผาและกลางยอดควาย เราจนเขาหลังมองแล้วเข้าใจอนุสรณ์เตือนภัยชาวไทยทุกวัน
สมัครสมานร่วมใจและสามัคคี คงจะไม่มีใครกล้าราวีชาติไทย บางระจันจำไว้บ้านพี่น้องชาวไทย เขียนประวัติศาสตร์ไว้แด่คนชาติไทยรุ่นหลัง
โอ้โห นี่ตอนนี้เพิ่งท้ราบว่าประธานอสตรอำเภอบางระกำมาเยี่ยมพวกเราด้วยเนี่ย
แม ชีวิต จะอุทิศเพื่อชาติอับราง เพื่อไทยและก็ไม้หลังผ่านทั่วพื้นแผ่นดินทอง
จะได้รู้จักท่านเอาโชว์ให้ท่านมารำด้วยอีก50 คะแนน
ใน คนไม่ไทย
ประธานอสตร
มิได้ชาติเป็นเฉล
อำเภอบางระกำ
ยไทยที่เคยลอยเล่นลมชาติศัตรู
เป็นหัวหน้าอสตรโชว์ด้วย 50 คะแนนเลย
บางประจันแม้ติดอาวุธจะสู้
เอาอำเภอบางระกำด้วย
สองดาบฝากความศัตรูสู่โจรที่โดนละพลา ตัวตายดีกว่าชาติตาย
กว่าชาติตา ยเพียง
เพียงเลือดหยดท้ายขอให้ไทยจงอยู่
โอ้มีคนคว้า50คะแนนไปหลายหมู่มาก
แดนทองของไทยไม่ใจศัตรู
เยี่ยมมากเลย เอาดู
และใจทุกทางสู้เพื่อสู้ของแห่งชาติฉันละเป็นลูกชาวนาอยุธยาละบ้านเกิดเมืองนอน
เอาละทาง บ้านเกิดเมืองนอน
ตื่นแต่เช้าแต่ก่อนฉันนาคอนกันไทยไปดู หมายจะพดุง บำรุงเศรษฐกิจของไทยแต่ถ้าลมแรงสายฝนแล้วก็นำลงไปชาวนาภูมิใจชาติไทยดีเด่น เมื่อยากลำเค็ญใครไม่เห็นใจเรา โอละเฮโอละเฮ ชาติไทยช่วยไทยเราเป็นเอกราชต่างชาติมองเห็นความดีเราเจ้านาหน้าแล้งลุ่มจมพื้นที่ความสุขนั้นมีตามภาษาคน โอ ละเฮโอละเฮ ชาติไทย ช่วยไทยเราเป็นเอกราชต่างชาติมองเห็นความดีเราเจ้านาหน้าแล้งลื่นลมเต็มที่ความสุขนั้น ตามภาษา